ห้า เรื่องที่ควรเก็บเป็นความลับ หนึ่ง เรื่องที่เพิ่งได้ยินมา การเอาเรื่องที่รู้จากคนอื่นหรือได้ยินมาแบบไม่มีข่าวสาร ควรเก็บไว้เป็นความลับก่อน เพราะเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะถ้าจะบอกคนอื่นในตอนที่ยังไม่มีข้อมูลมากพอ เพราะอาจทำให้คนที่อยู่ในเรื่องนั้นๆ มีผลเสียได้ สอง เรื่องครอบครัว เรื่องครอบครัวค่อนข้างเป็นเรื่องที่เซนซิทีฟสำหรับบางคน และบางเรื่องในครอบครัวของเราก็ไม่ควรพูดให้ใครฟังอยู่แล้ว แต่ถ้ามีเหตุผลให้พูดนะครับ ก็ให้พูดเพียงเผินๆก็พอ สาม เรื่องส่วนตัว เป็นสิ่งที่หลายคนนะครับ ชอบเผลอที่จะพูดหรือเล่ามากเกินไปนะครับ แล้วก็จะมารู้สึกเสียใจทีหลังนะครับ เพราะรู้สึกว่ามันควรเป็นความลับมากกว่าที่จะบอกคนอื่นนะครับ เรื่องแบบนี้นะครับ เราควรเก็บไว้นะครับ สี่ เรื่องอนาคต ถ้าเราพูดเรื่องอนาคตอันไกลนะครับ ว่าเราจะทำอะไรอยากทำอะไรในอนาคตนะครับ บางทีนะครับ คนที่ฟังนะครับ อาจจะคิดว่าเรากำลังโม้หรือโอ้อวดใส่เขาอยู่นะครับ ห้า เรื่องเชิงลบ กับคนสนิทนะครับ เราก็คงอยากคุยทุกเรื่องที่เป็นไปได้นะครับ แต่บางทีนะครับ เราเอาเรื่องเชิงลบไปพูดบ่อยๆนะครับ ก็จะทำให้เขารู้สึกอึดอัดและทำให้เราดูแย่ไปด้วยนะครับ บางทีนะครับ เรื่องแบบนี้ควรเก็บไว้คนเดียวดีกว่านะครับ